ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เผยข้อความตอบกลับโพสต์อาลีหลังเดี้ยง อลิซอน เบเกอร์ผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลเผยข้อความของเขาหลังจากได้รับบาดเจ็บจนต้องออกจากสนามในครึ่งหลังของเกม ที่พ่ายกาลาตาซารายในแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อลิซอนต้องถูกรักษาหลังจากล้มตัวเซฟลูกยิงของวิคเตอร์โอซิเมนที่แรมพาร์คในอิสตันบูลส่งผลให้จอร์จี้มามาดัสวิลี่ถูกส่งลงมาเล่นแทนหลังจบเกมอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์ยืนยันว่าเขาไม่คิดว่าอลิซอนจะพร้อมลงเล่นในเกมถัดไปที่ลิเวอร์พูลจะพบเชลซีในสุดสัปดาห์นี้ ล่าสุดผู้รักษาประตูชาวบราซิลได้ออกมาเปิดเผยข้อความครั้งแรกนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บในอินสตาแกรมสตอรี่ของเขาอลิซอนได้โพสต์รูปภาพตอบกลับไปยังบัญชีหนึ่งที่ส่งข้อความมาหาเขาโดยข้อความต้นฉบับระบุว่าดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้งหลังจากผ่านไปหลายปีอลิซอนขอพระเจ้าอวยพรคุณเราอยู่ด้วยกันนะพี่ชายอลิซอนเขียนแคปชั่นใต้โพสต์และตอบกลับไปว่าดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้งนะพี่ชาย คำให้สัมภาษณ์ของเคอร์ติสโจนตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะกลับมาได้ยังไงเคอร์ติสโจนมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะสามารถตอบสนองได้อย่างแข็งแกร่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่บ่อยนักการแพ้ติดต่อกัน2นัด หงแดงพ่ายให้กับกาลาตาซาราย 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาเพียงไม่กี่วันหลังจากที่แพ้คริสตัลพาเลซช่วงท้ายเกมในพรีเมียร์ลีก ด้วยตารางแข่งขันที่แน่นการเสียเวลาไปกับความผิดหวังไม่ใช่ทางเลือกโจและเพื่อนร่วมทีมจำเป็นต้องหันมาโฟกัสกับเกมเยือนเชลซีในวันเสาร์ที่จะถึงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมผมพูดแบบนี้ตลอดถ้าคุณคิดว่าทีมจะชนะทุกนัดได้คุณต้องบ้าแน่ๆมิดฟิลด์หมายเลข17ให้สัมภาษณ์กับ liverpoolfc.com แน่นอนว่าเราก็อยากชนะทุกนัดแต่ความจริงก็คือทีมที่เราเจอล้วนเป็นทีมระดับโลกการแพ้มันก็เกิดขึ้นได้เรื่องสำคัญคือเราจะกลับมายังไง อีก3วันเรามีเกมใหญ่รออยู่ดังนั้นเราต้องเดินหน้าต่อไปทีมต้องใจเย็นมันโอเคมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมไม่ใช่ว่าแพ้แล้วจะบอกว่าโอเคแต่มันโอเคในแง่ที่ว่าเราต้องใจเย็นทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนว่ามันจะเปลี่ยนแปลง เกมที่อิสตันบูลตัดสินกันจากจุดโทษของวิกเตอร์โอซิเมนในนาทีที่ 16 ทำให้กาลาตาซารายคว้าชัยไปในเกมรอบแบ่งกลุ่มที่สนามแรมพาร์คแม้ลิเวอร์พูลจะครองบอลได้มากกว่าและมีโอกาสบุกหลายครั้งในอิสตันบูลแต่ก็ไม่สามารถคว้าผลการแข่งขันกลับมาได้ทำให้เป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวัง โจนส์กล่าวเพิ่มเติมว่าแน่นอนว่ามันยากเมื่อคุณแพ้แต่ผมก็คิดว่าเราก็เล่นกันได้ดีนะเรายังมีแง่บวกอยู่ในเกมนี้ ครึ่งหลังพวกเขาถอยไปตั้งรับต่ำและมันยากมากพวกเขาเป็นทีมที่เล่นด้วยพละกำลังและแฟนบอลก็หนุนหลังทีมตลอดทั้งเกมมันเป็นเกมที่ยากแต่เราจะเดินหน้าต่อไปมีจังหวะที่ดีอยู่บ้างโดยเฉพาะตอนที่พวกเขาขึ้นมากดดันแล้วไรอันกราเฟนแบร์กและฟอร์เรนเวียสก็สามารถหลุดขึ้นไปได้เราเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดีแต่ก็อยากมีโอกาสยิงมากกว่านี้และแน่นอนอยากได้ประตูมากกว่านี้ Physio Scout และ Football Injury Analysis วิเคราะห์เบื้องต้นอาการบาดเจ็บของอลิซอน เบเกอร์ อลิซอนมีอาการบาดเจ็บในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปแพ้ให้กับกาลาตาซาราย 1-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา จนทำให้เขาต้องออกจากการแข่งขันไปในนาทีที่ 56 ของเกม จากวิดีโอนั้นไม่ชัดเจนว่าอาการบาดเจ็บคืออะไร แต่จากอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาของอลิซอนที่เกิดขึ้นซ้ำๆรวมถึงกลไกการวิ่งก็มีแนวโน้มว่าอาการบาดเจ็บนี้น่าจะเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขา ระยะเวลาในการฟื้นฟูที่คาด ระดับ 1 2-4 สัปดาห์ ระดับ 2 4-6 สัปดาห์ ระดับ 3 8-12 สัปดาห์หรือมากกว่านั้น ซึ่งอาร์เนอร์เองก็พูดถึงอาการบาดเจ็บนี้ของผู้รักษาประตูรายนี้ว่า ตอนที่เขาวิ่งกลับมาเขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างบริเวณกล้ามเนื้อ ผมบอกคุณไม่ได้เพราะผมไม่ใช่นักกายภาพบำบัด แต่ปกติแล้วเวลาที่ผู้เล่นวิ่งกลับมาเขารู้สึกอะไรบางอย่าง ล้มลงไปที่พื้นแล้วไม่กลับลงสนาม ซึ่งนั่นมันไม่ดีเลย ถ้านักเตะของผมต้องลงสนาม ผมกลัวเรื่องเลวร้ายที่สุดถึง 9 ใน 10 ครั้ง และที่แย่ที่สุดก็คือเขาไม่สามารถลงเล่นต่อได้ นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอลิซอนในครั้งนี้เช่นกัน และเท่าที่เห็นเขาจะไม่ได้เล่นในวันเสาร์นี้ นั่นแหละคือ 99.9% ผมบอกไปแล้วว่า 100% แต่เอาเป็น 99.9 ดีกว่า แต่ผมคิดว่าผมบอกว่า 100% ได้เลยนะ สิ่งนี้อาจชี้ว่าอาจเป็นอาการตึงที่กล้ามเนื้อหลังต้นขามากกว่าอาการตึงแบบปกติ มีแนวโน้มว่านี่จะเป็นแค่อาการบาดเจ็บระดับ 1-2 เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงต้องรอฟังผลการสแกนอย่างละเอียดเพื่อความแน่ชัดสำหรับเรื่องนี้ Physio Scout และ Football Injury Analysis วิเคราะห์เบื้องต้นอาการบาดเจ็บของอูโก เอกิติเก้ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปแพ้ให้กับกาลาตาซาราย 1-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปีรายนี้ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 68 ของเกม หลังจากได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาขวากลไกการยืดกล้ามเนื้อมักจะทำให้ต้องพักนานขึ้น มีการประเมินเบื้องต้นเอาไว้ว่าเอกิติเก้อาจจะมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ระยะเวลาการฟื้นฟูที่คาดหวัง ระดับ 1 2-4 สัปดาห์ ระดับ 2 4-6 สัปดาห์ ระดับ 3 8-12 สัปดาห์ โดยทั่วไปแล้วอาการบาดเจ็บในลักษณะแบบนี้ที่เกิดจากการยืดตัวของกล้ามเนื้อมักอยู่ในระดับ 1 หรือระดับ 2 แต่ปกติแล้วอาการบาดเจ็บนี้แม้จะเล็กน้อยก็อาจจะต้องพักการฟื้นฟูอย่างน้อยประมาณ 2 สัปดาห์ จากนี้เอกิติเก้เตรียมที่จะเข้ารับการสแกนและตรวจร่างกายอย่างละเอียดในทันทีที่ทีมหงส์แดงเดินทางกลับถึงอังกฤษเพื่อประเมินระยะเวลาในการรักษาอย่างละเอียดที่สุด ในความโชคร้ายผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังคงมีความโชคดีอยู่บ้าง สเตฟาน ไบสติดบอกเลยว่านับวันรอเลย น่าจะใกล้ที่กลับมาทำการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ Breaking Sky Sport รายงานว่าอลิซอน เบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมลิเวอร์พูลจะต้องพักอย่างน้อยก็จนกว่าถึงหลังช่วงเบรกการแข่งขันในสัปดาห์ทีมชาติครั้งหน้าอลิซอนได้รับบาดเจ็บในเกมที่หงแดงออกไปแพ้ให้กับกาลาตาซาราย 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 ของรอบลีกเฟสเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในนาทีที่ 56 ของเกมนี้ซึ่งมีรายงานว่าอาการบาดเจ็บของอลิซอนน่าจะเกิดขึ้นที่บริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาและเขาจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บนี้ไม่ต่ำกว่า 3 สัปดาห์จากนี้ เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตเปิดเผยว่าทั้งอลิซอน เบเกอร์และอูโก เอกิติเก้นั้นเตรียมที่จะเข้ารับการสแกนเพื่อตรวจเช็คอาการบาดเจ็บของทั้งคู่อย่างละเอียดในวันนี้ ทั้งอลิซอนและเอกิติเก้ต่างก็ได้รับบาดเจ็บในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปแพ้ให้กับกาลาตาซาราย 1-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของทั้งคู่มากนักหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนื่องจากทีมเพิ่งเดินทางกลับมาวันนี้แต่ทีมชาติบราซิลกำลังประกาศรายชื่อผู้เล่นสำหรับโปรแกรมทีมชาติที่จะถึงในคืนนี้ซึ่งน่าจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงอาการบาดเจ็บของอลิซอนได้เช่นกัน ตามคาดอลิซอน เบเกอร์ไม่มีชื่อติดทีมชาติบราซิลสำหรับการแข่งขันโปรแกรมทีมชาติในเดือนตุลาคมนี้ทีมชาติบราซิลมีกำหนดการเล่น 2 เกมในเดือนตุลาคมที่พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ 10 ตุลาคมและทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 14 ตุลาคมอลิซอนที่มีการบาดเจ็บจากเกมที่ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลในนัดที่แพ้ให้กับกาลาตาซารายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลพ่ายกาลาตาซารายไม่เสียหายมากแต่สะบักสะบอมขอขอบคุณบทความจากบอบู ลิเวอร์พูลเอาชีวิตไม่รอดในนรกของทีมเยือนเมื่อกลับออกมาจากบ้านของกาลาตาซารายพร้อมความปราชัยและร่างกายที่สะบักสะบอม ต่อไปคือสิ่งที่อยากจะบอกแบบพอสังเขปพอนะ 1. อาร์เนอร์ สล็อตไม่ยอมส่งโมซาลาห์ลงตัวจริงโดยขยับเจเรมี่ฟริมปงขึ้นไปเล่นหน้าขวาแทนแล้วถอยโดมินิกโซโบสไลลงมาเป็นแบ็คขวาเข้าใจว่าน่าจะพะวงกับเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ที่ต้องฉากกับเชลซีไม่ใช่น้อยหลังสะดุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา 2. ยังไม่ทันไรก็เสียจุดโทษแบบง่ายไปหน่อยเมื่อแบ็คขวาไม่จำเป็นอย่างโซโบดันเอาแขนซ้ายไปฟาดหน้าคู่แข่งในเขตโทษซะอย่างนั้น ก่อนหน้านี้เทพบุตรฮังการีสวมบทแบ็คขวาได้อย่างไม่ขัดเขินเลยนะครับแต่บทจะพลาดก็พลาดง่ายๆแบบไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น 3. พลพรรคหงแดงจากการทำงานของเจ้าอาวาสชาวดัตช์เล่นมากจังหวะเกินไปเกมรุกไม่ได้บุกโจมตีอย่างรวดเร็วเหมือนแต่ก่อนจนสร้างโอกาสทำลายตะข่ายได้น้อยไปหน่อยมิเท่านั้นยังมักจะจ่ายบอลเสียดื้อๆย้ำว่าจ่ายบอลเสียดื้อๆบ่อยครั้งให้คู่แข่งเอาไปจู่โจมตัวเองยังดีที่หัวหอกของกาลาอย่างวิคเตอร์โอซิเมนไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่แถมพ่อหมีแดกกาวตราช้างมาเลยเสียแค่ประตูเดียว 4. ฟลินเวียสค่าตัว 116 ล้านปอนด์อาการน่าเป็นห่วงชนิดที่เด็กหงตัวปลอมบางคนแถวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยออกตัวให้อย่างไรแล้ว คือตลอดทั้งเกมผมแทบไม่เห็นเขาสร้างโอกาสทำประตูด้วยการผ่านบอลสำคัญอย่างทะลุทะลวงเลยสักครั้ง สับไกยิงเองหนึ่งครั้ง ฟอร์มโดยรวมอาจไม่แย่แต่แน่นอนว่าค่าตัวมหาศาลขนาดนั้นมันต้องสำแดงอิทธิเดชออกมามากกว่าการจับบอลแล้วจ่ายไปบนการเคลื่อนที่อันสวยงามเพียงเท่านั้น ส่วนอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าที่มีค่าตัว 125 ล้านปอนด์ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วมีโอกาสตะบันทันที ทว่าหลังจากนั้นก็ถูกเอเลี่ยนลักพาตัวหายไปไหนก็ไม่รู้ 5. น่าเสียดายที่โอเทนอเล็กซานเดอร์ อีซักกับอูโก เอกิติเก้ลงเล่นด้วยกัน เพราะหลังจากที่ดาวยิงทีมชาติสวีเดนถูกส่งลงมาเสริมเกมรุกพลางขยับคุณเอกกิติ ออกไปทางซ้ายแทนโกดี้กักโปได้ไม่นาน นักเตะชาวฝรั่งเศสก็ถูกอาการบาดเจ็บกระชากตัวออกจากสนาม นอกจากนี้ยังต้องสังเวยนายทวารจอมหนึบอย่างอลิสซอน เบเกอร์ให้อาการบาดเจ็บไปอีกคน bonus track พวกพี่ๆเกือบได้ประตูสำคัญในช่วงท้ายเกมอีกแล้วนะครับ เมื่อผู้ตัดสินเป่าจุดโทษให้พวกเขาก่อนที่ VAR จะเข้ามาขัดขวาง อย่างไรก็ตามความพ่ายแพ้ในเกมนี้ไม่ถึงกับเสียหายอะไรมากนักหรอก เพราะยังเส้นทางอีกไกล บางทีชนะรวดเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของตารางก็อาจไม่มีประโยชน์อันใด สู้ต่อไปหงแดง YNWA หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ